สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าที่ไม่สดใสไม่เช้า เพราะว่าค่ำแล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่งตื่นนะคะน้ำบ่ได้อาบ
หึงต้านเลยค่ะขึ้นนางอัดแท้
เราจะไปดูหลังบ้านนะคะว่า ผู้ใดมา
<laughs> โอ้ยหมดแรกนะสิเผาเนี่ย หกพัก นี่พักแบกเมื่อกี้กับลาบพร้อมเท่าเนี่ย
เฮ้ยแถวนี้
แต่สิฟันให้มันคนนี้เลย
แถวนี้เจ้า
ตะกี้แม่อยู่เนี่ยฟันขึ้นไม่ให้มันโป
พ่อลงน้ำเลย
น้องอยู่ฝากกำลัง
<laughs>
สังเกตเหตุการณ์อยู่
ลงเลย
เหตุการณ์เต้
โน้นแถวบ้านนั่นตะคุลงมานี่ลงไปพี่ ไปหอดปันเทียม สิมีรถเทรลเลอร์คันเดียว มาใส่อ้อยแลนอ้อยไปโรงงาน
อีเหมียวมึงมากวนกันยังนี่เหมียว
ไม่เก็บอ้อยนี่ เอองาน
เป็นตะคือบ่ล่ะเป็นตะมีบ่ล่ะป่า
โอ้ยว่ารถปลามันหลายพวก
แพ้หน่อยกับจนพัง
เพี้ยคน
เขาเฮ็ดอันหมอลำมาตะกี้มาอยู่เขาสิเฮ็ดแบบ ตัดไม้ไผ่บังขึ้นว่าไหนนี่ไม่ตัดตอเนี่ยเขาตัดเฮ็ดอันนี้
เออ
<laughs> เฮ็ดตอเฮ็ดอันพา มะม่วงนางชิวๆ
มาทางนี้ไปทางพุ่นไปพุ่นไปพุ่นกับ
มีไหมวะเนี่ยอยู่นี่ใจ
แต่
ฮะ
ไม่ไรวะนี่
บ่มีอันเดียวกัน
มีงานแล้วน่ะ
แมน เพราะว่ากกป่อนซุ่มนั่นให้เขาปั๊มลงหมดแล้ว
ที่เป็นคนบุดน้ำเนี่ย
ไม่นะ
แกน้ำ
เอออาบรถจังเลยมันกำลังฮ้อนแล้ว
แกน้ำแกน้ำสวมมาเด้อไปแก้ไว้บัดทางพุ่นกับสุวรรณสุวรรณเด้อ
ระวังยางระวังแก้วได้แก้วหลายๆเขาโยนแก้วแตกลงน้ำมันนั่น
ไอ้สุวรรณฮอดสุวรรณมาพุ่นเด้อ
น้ำอะไรน้ำบ้าน
เอาบ่ได้เสียบไหมลูก
น้ำเป็นสีอะไรใช่ไหม
บ่ได้เสียบ
ส่วนมันพังสองอันเอามาให้ใช้
<laughs> เต้นนะคะ
เออนี่ ถือแล้ว โอ้ย
พ่อเนี่ยมาแล้วเด้เฮ็ดแน่
เออจะเหยียบ
เออเฮ็ดหนึ่งเข่าเด้อ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยมีเด็กใครเนาะเดี๋ยว ตู้เชื่อมนี่เรื่องรถแมนเมื่อได้เชื่อมจากคนมันใส่ เชื่อมโค้งออกมาเลย เชื่อมไว้เชื่อมไว้เชื่อมไว้
ครับพ่อ
สะ
อยาก
ว่าอยาก
เอออยากเฮ็ดบ้านสิหนึ่งเขาอุ่นๆฮ้อนๆให้กิน เดี๋ยว
การจะเอามดออกปลา
เดี๋ยวถ่ายคลิปถ่ายอัน สระหลังบ้านให้ พ่อแม่แม่เบิ่งก่อน
แม่อีพ่อว่าเย็บมาจะมูน้ำจมบ่
พอจบเราค่อยห้องน้ำหลาย เพิ่นพักขายแม่สิได้มาเสียนมาอยู่เพิ่น
จม
สี่ห้าต้น ฝ้าปลูกอันนี้ไว้ฝ้าเห็นบ่เนี่ย บักม่วงข้างสระ แม่แล้ว ที่ว่าอันหมากมัน
ถ้ามัน ถ้ามันถ้ามันเฮาถ้ามันอยู่นะผักขาตัดลงจังซี่นี่เอาน้ำหนหนหนไป
หดได้กินเลยเดี๋ยวพอคนมาอยู่แม่แล้วบ่ได้กินแม่น
กินบ่เท่าเสียเด้
ตะกี้มาอยู่เนี่ยเสียนลงแล้วก็เอาน้ำเนี่ยมันมีสายยางเนี่ยหดเรื่อยได้กิน
เออเออก็ว่า มันสิตายมันสิตายบัดบัดบัดมันขึ้นมานี่มีแต่ผู้อยาก มีแต่ผู้อยากมาเศร้า
นี่ กกหนึ่งอยู่นี่ผู้ใดฟันถิ่มบุญนั่นกกหนึ่งหั่น
คุณอุ่นเลยนะสั้นผี
อืม
อันนี้อันนี้กกบกกอเก้าฟ้าผ้ามัน โดกโดกทั้งแสบ เต็มล้นน้ำมันนี่ อืม
วิชาลงเล่นน้ำแล้วลงน้ำเลยบ่
นอนซุ่มนอนอยู่เฮียนบ่ฮู้เรื่องเนาะ
นี่เดียว
ไม่อยากลงน้ำไหม
เฮ้ยมันหมุน
จากลงเจ้าก็แตกเอาหยะ
มันบ่เป็น
พ่อหูบ่
เลยล่ะ
มันบ่เป็น
ตะกี้ซูมน้ำนอนเลยขี้ตมเลยเด้
นั่นล่ะมันบ่เป็น
เหยียบเปล่า
หน้าฮ้อนไปลงมัน
นี่หอมกุ้ง
มนมันแตกตรงนั้นเนาะ
สูบปลาปีนั่นปลาดุกปลาอัน ก็ปลาอย่างใดโอ้บักหลาย มาสูบเลย
เอาแม่ตัวนี้มันขึ้นมาอ้วนคนแท้
มันว่นแล้วมันห้องให้กินแล้วก็บ่แล้ว
อ้วนของแค่ของขาอยู่
มันดีใจมันเห็นเห็นเจ้าของมัน
หกคักแล้วมื้อแรงจะเอาอันไฟตำนี่สิเป็นตำไมนั่นบ่พอมา
เออ
นี่แหล้วปลาน้ำขังเฮียน
ไหมว่าเรื่องไหม
มาอีแม่พารับมาเอาสนาม
มันไหมดีพวด ว่าว่าว่าพุ่นละ
อืม
มีแต่ถือขู่อ้อมมัน
อืมมันหกแหม น้ำมันนี่หกให้ เดี๋ยวสิมาเก็บผักเม็ก
เออ
กกนี่นี่นี่เด้ มีกับลาบ
เที่ยว บ่เที่ยวไปเห็นบ่เที่ยวไปเห็นนี่
แต่ ประเทศนี้ก็
ว่าว่าจะว่าจะเที่ยวอยู่ เบิ่งเบิ่งของเด็กด้วยเที่ยวมาจะว่า
เก็บแล้วก็สิ ฟัน ฟันลงให้มันโป่งไหม เหยียบยุบจุบไปแล้วฟันลงไหมเห็ดไหม
งาน
หัวน้ำมันก็พังเบิดได้พอนี่น้ำมันเนี่ย ตะกี้หัวเต็มเบิดเด้เห็นว่ามันพังเบิดพูดอ้อมสุดเลยมัน
แม่เรากันกันเฮาก็อิฐอันนี้
จ้า
ก็อิฐอันนี้ พอก็อิฐอันนี้ลงไปนี่คันเอาดินมาใส่นี่
จ้า
บึ้มเลย
ไปเลย เห็นบ่ ข้างหลังบ้านกันเป็นแผงเป็นแผงต่อลงเบิดโกกบอกมีนี่เสียดายเสียดายนี่แต่กินมันดกดีขึ้นอย่างมันไปทางหลังคาเฮียนก็เลยเอาออก
อ๋อ
แล้วตอนนี้มันขึ้นไหม
พอมาเบิ่งอันนี้
นี่หนังย่างดีเลย
ความบางอันนี้
พอส่องเบิ่งอ่ะ
แซ่บอยู่ อีหยัง
ว่า
เจ้าแก่
เสร็จละ
เจ้าแก่บอกไร
ตะกี้หลายๆลำพูนั่นมันแตกเบิด
พ่อไป อย่างนี้แล้วพอส่องเบิ่งหัน
<laughs> มีตะกี้กับแก่เด้ตะกี้
เว้ยกินเมียใส่หัวนี่
<laughs> กับแก่เจ้
โอ้ใครมันหลาย
มีโทโต
โอ้
มีฮอตตัว
อืม โตมันหมดซะเลยใช่ไหม
นี่แล้วเปาๆมึงเพื่อ ดื้อเขายังขึ้นบอกว่าบ่เท่าเทีย
มาฝากก็บอกนะบอกมาให้แม่
แต่แต่แต่
แม่เราเปิดตู้เย็นบ่เป็นตัว
ยามัน
เปิดมันสิแม่ขามันกด ขาง
อีเหลียเราเปิดตู้เย็นบ่เป็น
มาสิบอก <laughs> เดี๋ยวไปซื้อ
ถ้าเราก็เปิดแล้ว
เดี๋ยวไปซื้อน้ำแข็งมาใส่ตัว
เราเปิด
อีพอกดอีพอกดละลายน้ำ
เราเปิดได้เทื่อนึงแล้วเราก็เปิดบ่ได้หรอก
<laughs> คือขี้ลายแท้ ว่าแม่นะสั้น นี่นี่นี่มันสิไปยกสิลันบ่
เอา
นี่นี่น้ำฟ้านี่เห็นว่านี่ตะปอดสองอันนี่กดเด้อ
อืม
เออนั่นละวิธีมัน
อ๋อ ต้องกดสองอันเหรอ
เอาไป อืม เดี๋ยวแม่สิมาเซ็ตน้ำออก
เป็นไง
ออกสุมาสองขวดพ่อ ไปซื้อน้ำแข็งมาใส่เอา
นะ
ไป เอ้าพัดลมก็บ่ปิด เปิดพัดลมวือๆไว้
คนลุกเลย
ห้องพระ ก็สิหนก็สิ
นกแก้ละละย่าน แต่กินเนาะแม่ มันไม่ยึดตรงอันหัวประตูได้ละบ่เขาทวนเฮียน ไม่ย่าน
นี่คือปู่เรานะคะ
โอ้ แล้วสิลง
ปู่เรา
แล้วสิลงอัน สาน้ำ
เนื้อเจ้ากระดำเปิดลึกเลยล่ะ เดินบ้านนะคะ แต่ว่าอย่างรกค่ะ เพราะว่าไม่มีใครอยู่ น้องฟ้าบักคำหน่อยก็มีได้เนี่ยจากสมปะ
อย่าอย่าอย่า
นี่นี่นี่เป็ดแก้วเลยเนี่ยนี่ มันกำลังเป็นหมากกำลังแสบเนี่ย เห็นปะ ต้นบักคามเนี่ย โอ้ค่ะ นี่มา นี่มันบอกบวบบวบแห้ง นี่นี่ตำตำกับมี นี่น้องฟ้าถึงนี่ นี่แม่ หมาทั้งหลายอยู่แม่ลูกเนี่ย ตำเนาะ พ่อละไปลายกินมาเบิด ทุบทุบต้มสปลา ใส่ไก่ คามหน่อยค่ะ ขามออดกำลังกิน ปะกินมาเบิดดอกขามสม ไปเห็ดแก้ว แต่แม่หนึ่งเขาจะข้าวก่อน หนึ่งข้าวเฮ็ดกินห่อนๆนี่สิแซ่บ
แม่เอา เอออหย่าง
<laughs> ค่ะ
ก็ตำเนาะมะขามเลยตำ
อ่ะ อืมเอาน้องฟ้า
ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะเดี๋ยวน้องฟ้ากับอีแม่ไปเคลียร์แนวกินออกมากันนะคะ